ราชบุรีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ถึงถึงว่าคนราชบุรีเขาหน้าตาดีเนาะ อ่า
เพราะว่าหน้าตาดีเหมือนคนอุบลราชธานีนี่แหละ
อ่า ที่ที่ราชบุรีเนี่ยเขามี Makro หรือเปล่าคะ
ที่ราชบุรีเนี่ยมี Makro ครับ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่เท่าที่นี่
ค่ะ อ่าแล้วปกติเวลาน้องโตโต้เนี่ยไปซื้อของที่ Makro เนี่ยชอบไปซื้ออะไรไปทำทานที่บ้านคะ
ส่วนใหญ่จะซื้อเป็นของใช้มากกว่าเพราะว่าไม่ไม่ค่อยได้ทำอาหารทาน
ของใช้
แต่ว่าก็มีบ้างที่แบบซื้อของสดอะไรก็มีบ้าง
ค่ะ
เพราะว่า Makro เนี่ยคือของครบมากจริง มีแบบทุกอย่างจะของใช้ของสดจะผักหรืออะไรนี่มีหมด
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าสามารถมาที่เดียวแล้วซื้อได้ครบหมดทุกอย่างเลยและอีกอย่างหนึ่งที่โต้ชอบ Makro มากคือราคาดีทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ซื้อทีเดียวแล้วแบบได้ครบได้เยอะกลับบ้านไปเลยอะไรเงี้ย
อ่าน่ารักที่สุดนะคะเอาปรบมือดังๆ ให้น้องโตโต้ด้วย อย่างที่ ลูกสาวบอกบรรดาเพื่อนสาวไว้เนาะว่าวันนี้ค่ะลูกชายจะจับ
ครับ
lucky draw ค่ะ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่า เพื่อนสาวคนไหนจะเป็นผู้โชคดี ห้า รางวัลค่ะได้ขึ้นมารับของรางวัลนะคะ
ใช่
จากมือน้องโตโต้เลยอ่า
ซึ่งของรางวัลที่จะได้ไปนะครับ คือ Makro สาขานี้กลับบ้านไปเลย
ไม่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 ใช่จ้ะลูก <laughs> นะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญภาชนะโปร่งใสโตโต้
ครับ ครับผม
คนที่เชิญภาชนะโปร่งใสของเราเนี่ยเป็นถึงดีกรีนะคะ ติดหนึ่งในห้านางสาวไทยค่ะขอเสียงปรบมือ้ให้เขาด้วย
โอ ก็ว่าทำไมสวยจังเลย
นางสาวรสวรรณแก้วส่องแสง ลองเข้าไป search ได้โบกมือแม่บอกให้โบกมือค่ะ
บกมือนะคะนี่
อ่าดูลักษณะท่าทางของการเดิน เห็นไหมคะโตโต้
นี่นี่
อ่า นี่ค่ะ อ่า
นี่ถ้าเป็นโต้นะ โต้ควักรางวัลให้แล้วนะเนี่ย
อ่า อ่า อ่าอ่าแม่
โอ้โห
จับเลยค่ะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีห้าท่านใช่ไหมครับ
ค่ะอ่ะทีละหนึ่งทาง
ทีละหนึ่งทีละหนึ่ง และผู้โชคดีท่านแรกนะครับ
ได้แก่
ได้แก่ ขออนุญาตอ่านลายแทงสักครู่นะฮะ
ลายมือค่ะ
ค่อนข้างเหมือนลายแทงอยู่
ขุมขุมทรัพย์เลยทีเดียวค่ะน้องโตโต้
ใช่ กว่าไม่ถูกจังเลย รู้แน่ๆที่ถูกแน่ๆคือนางสาว
ใช่ อ่ะตอนนี้ช่วยกันแล้วลูกลูกสาวกับลูกชาย
นางสาว นางสาวเครือฟ้าเฉลิมวงศ์ครับ ถ้าไม่ผิดนะครับ
อ่าอยู่ค่ะเรียนเชิญค่ะ
นะนี่ไงคุณพี่
เชิญเลยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยครับ นี่เลยครับของที่ได้ไปก็คือเป็นกระเป๋าผ้า Makro นะครับแล้วก็มีลายเซ็นจากโต้ด้วย
แม่
อ่ะดูซิแม่ๆเราจะได้ไหม
แม่ทำบ่อยแม่ทำบ่อยไหมแม่ทำบ่อยไหม
และผู้โชคดีท่านที่สองครับ แสดงความยินดีกับคุณ มหิศร มูลศรีครับผม
อยู่ไหมคะอยู่ค่ะเชิญเลยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ท่านที่สองนะคะ
รับกระเป๋าผ้านะครับแล้วก็พร้อมลายเซ็นนะครับต้องเพิ่งเซ็นให้เลยใหม่ๆเลยนะฮะ เพราะเซ็นนานจะไม่ค่อยอร่อยครับ
เชิญค่ะ โอ้โห
<laughs> ต้องสดใหม่
ต้องสดต้องสดใหม่
แสดงความยินดีด้วยนะครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสักนิดนึงครับขยับด้านหน้านิดนึงครับ
ขยับเดินขึ้นมาด้านหน้านิดนึงค่ะผู้โชคคือใคร คือใครเขาเป็นใคร
เขาเป็นใคร จะมาทำไม
เขา ไม่ทำไม นะคะ
และผู้โชคดีท่านต่อไปนะครับ
คุณ
แสดงความยินดีกับคุณเหลียวนามสกุลเลืองครับ
ชอบมาก
เหลียวเลืองครับผม
เหลียวเลืองค่ะเชิญค่ะ
ชื่อน่ารักมากเลยเหลียวเลืองคุณพี่เหลียวเลืองนะครับผมแสดงความยินดีได้รับกระเป๋าผ้าพร้อมลายเซ็นกลับไปนะครับผม
เชิญค่ะ
ขยับด้านหน้านิดนึงครับ
ขยับขึ้นมาด้านหน้านิดนึงค่ะ ชิดๆนิดนึงอ่ะรบกวนเพื่อนสาวถอดแมสนิดนึง อ่านี่
แม่ เออ
อ่ะเขย่าเขย่านิดนึงอ่ะเขย่าเขย่านิดนึง
ล้วงล้วงยังไงเนี่ย
อ่าแฟนคลับได้ใส่ไปหรือเปล่าคะ
ล้วง
ใส่ไหมคะ
ซื้อของไปหรือเปล่า
อ่า
และผู้โชคดีท่านต่อไป
น่าจะใช่
แสดงความยินดีกับคุณแม่ อมราสารสุขครับ
เชิญค่ะ
นี่ฮะเห็นไหมล่ะ แสดงความยินดีกับคุณแม่ด้วยนะครับผม ขยับนิดนึงครับ
<laughs>
นี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าเอาอันนั้น
<laughs>
และผู้โชคดีท่านสุดท้ายของวันนี้นะครับผม
ขายค่ะ
ดูซิใครจะเป็นผู้โชคดีคนสุดท้ายนะฮะ
หยิบขึ้นมาปุ๊บอ่า
แสดงความยินดีกับคุณประยูน ประยูน
นายประยูน
นายประยูนนะครับผม
อยู่ไหมคะ
อยู่หรือเปล่าเอ่ย
คุณประยูนค่ะ
นามสกุลผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเป็นลายแทงจริงๆค่ะ
อยู่ไหมครับผมนายประยูนครับ
นับหนึ่งค่ะ นับสอง
เราจะนับถึงร้อยนะฮะ
อ๋อนับถึงสามพอลูก
ยาวไป
นะจ๊ะโอเคนับสามค่ะอ่า
อ่า
ตัวน้องหอมมากเลยอ่ะเพื่อนสาว
แสดงว่า
ตายแล้วอ่ะ ได้กลิ่นแบบโอ้ชื่นใจ
และผู้โชคดีคนสุดท้ายของวันนี้ครับแสดงความยินดีกับคุณ กนกการวิเศษชัยครับ
อ่า
คุณแม่ดาวจุงนะฮะ
คุณแม่ดาวจุงคุณแม่ดาวจุง
เปิดชื่อมาผมยิ้มเชิญป้าดาวจุงครับ
<laughs>
ยินดีด้วยนะครับ
อ่า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ มอบของรางวัล
ชื่นใจชื่นใจสนุกสนานไปกับทุกคนด้วยวันนี้นะครับ
ชื่นใจ แต่จริงๆแล้วนะ หอมมาก
<laughs>
หอมจริงๆ นี่เกรงใจนะ ลูกสาวเกรงใจเพื่อนสาวมาก เอาพอ โอเค พอแล้ว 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 พอแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะทางแมคโครของเรานะคะก็มีของที่ระลึกนะคะ
ครับผม
จะมามอบให้กับน้องโตโต้ด้วยขอเรียนเชิญนะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
คุณปิยนุชบุญเลิศค่ะ อ่า ประธานการจัดงานแมคโครโชห่วยออนทัวร์ของเรานะคะ เรียนเชิญท่านเลยค่ะ เชิญตรงกลางเลยนะคะ ขอถ่ายรูปช็อตแรกก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ โอเค ช็อตต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณการดาค่ะ เรียนเชิญค่ะ ขึ้นมาถ่ายรูปนะคะ น้องโตโต้อยู่ตรงกลางเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม มองกล้องหลักก่อนเลยค่ะ ปรบมือค่ะ นี่แหละค่ะ คือผู้สนับสนุนนะคะ ให้น้องโตโต้นะคะ ได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีของงานของเรา แมคโครโชห่วยออนทัวร์ของเราในครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วสำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องโตโต้ค่ะ ฝากในเรื่องของผลงานนะคะ แล้วก็ทักทายแฟนคลับค่ะ ที่วันนี้ไม่ได้อยู่ที่แมคโครสาขาอุบลนะคะ แต่กำลังดูเราไลฟ์สดอยู่ที่เพจของแมคโครคู่คิดธุรกิจคุณค่ะ รวมไปถึงช่องทางของ TikTok นะคะ กับนะคะ ตัวของแมคโครไทยแลนด์ด้วย
ครับผมยังไงก็ฝากผลงานของโต้ไว้ด้วยนะครับกับละครเรื่องคู่พระคู่นางครับตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่เป็นเกี่ยวกับลิเกด้วยนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับเป็นละครหลังข่าวเชื่อว่าน่าจะได้ดูภายในปลายปีหรือไม่ก็เป็นต้นปีหน้านะครับฝากผลงานไปด้วยแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายรายการเลยที่ติดตามกันผ่านทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ยังมีรายการเกมเสือหิวนะครับน่าจะ
ค่ะ
on air ช่วงประมาณปลายเดือนกันยานะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยที่ต้องฝากก็ต้องขอให้ทุกคนนะครับอุดหนุนสินค้าของแมคโครกันไปยาวๆเลยนะครับเพราะว่าสินค้าดีต้องที่แมคโครนะครับผมขอบคุณมากครับ
อ่า ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาร่วมถ่ายรูปเซลฟี่กับน้องโตโต้กันดีกว่า บรรดาเพื่อนสาวเขาอยากเข้ามาใกล้ๆได้เลยรอพร้อมเสิร์ฟให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นขออนุญาตส่งต่อให้กับคุณหนิงค่ะ
ด้านนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกสนานกันไหมนะคะ แล้วก็เห็นความน่ารักของน้องโตโต้แบบนี้นะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะคะ แฮชแท็กแมคโครโชห่วยออนทัวร์ครั้งต่อไปกิจกรรมที่ทางแมคโครจัดขึ้นนะคะ มองหาศิลปินในดวงใจ ก็จะเลือกน้องโตโต้นี่แหละค่ะ มามอบความสุขให้กับทุกท่าน ถ้ามีแฮชแท็กติดเยอะที่สุดนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เราพักช่วงของความบันเทิง พักความน่ารักของน้องโตโต้กันไว้ครู่หนึ่งค่ะ เพราะว่าทางแมคโครเราก็มีสิ่งดีๆ